สวัสดีค่ะ ออกัส อริสรา รินทรี
และผมอดินหาคูณ
ข่าวรอบทิศบ้านเรา ทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆ
ทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆ วันอังคารที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางอำเภอฟากท่าได้จัดกิจกรรมประกอบพิธีเททองหล่อ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ณ ที่ว่าการอำเภอฟากท่า โดยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับคุณลิศราครับ
โดยมีกิจกรรมดังนี้ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป เจริญพุทธมนต์ พระเถราจารย์นั่งปกพุทธาภิเษกสี่ทิศ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ศาสนพิธีกล่าวนำอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ศาสนพิธีกล่าวนำอาราธนาพระปริตร ประธานในพิธีจุดเทียนชัยพุทธาภิเษก จุดเทียนบาตรน้ำมงคล พระครูวิเชียรปัญญาหลวงพ่อทันใจ ประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติประกอบพิธีเททอง พระสงฆ์เจริญชัยคาถา มงคลคาถา ประธานและแขกผู้มีเกียรติถวายเครื่องปัจจัยไทยธรรม แด่พระสงฆ์สิบรูป
ครับ ประธานและแขกผู้มีเกียรติถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม พระเถราจารย์สี่รูป ประธานในพิธีประเคนจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม แด่พระครูวิเชียรปัญญา หลวงพ่อทันใจ ประธานในพิธีรับพรและกราบลาพระรัตนตรัยครับ
ดิฉัน ออกัส อริสรา รินทรี
และผมอดินหาคูณ
ข่าวรอบทิศบ้านเราทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆรายงานค่ะ
ทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆรายงานครับ